เพิ่นว่าทุกข์ยากฮ้ายปากก่ำกินมันหมก คันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้ ซั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องสมาปีอีสานครับ ช่องที่พาพี่น้องไปเบิ่งวิถีชีวิต การหาอยู่หากิน แล้วก็อาหารอีสานแซ่บๆครับผม มื้อนี้พ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ บรรยากาศยามสีบ่ายๆอ่อนๆจักหน่อยครับพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูมาฝากพี่น้องคือเก่าครับผม เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับผมพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนู คือหยังไงนี่ครับพี่น้อง ฮะ แกงอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์บ่ <laughs> นะครับพี่น้อง แกงขี้เหล็กพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่หนัง ใส่หัวหอยพร้อมเลยพี่น้อง ใส่หัวหอยพร้อม ใส่หัวหอยพร้อมครับ ฮ้อนๆครับ บ่ได้กินโดนเลยนะครับพี่น้อง แกงขี้เหล็กครับผม บ่ได้กินโดนแล้ว แจ่วพี่น้อง แจ่วบักกอกพี่น้อง แจ่วตำ แจ่วบักพริกผงใส่บักกอกครับผม โอ้ย บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่า มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายอย่าห่าง กินได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย กิน พี่น้อง บ่เว้าหลายอย่าห่างครับ กินเลยนะครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ผมจ้ำแจ่วก่อนไหม คำอันดับแรก จ้ำแจ่วก่อน นัว แซ่บ แจ่วปลาแดกใส่บักกอก นัว แกงเหล็กฮ้อนๆพี่น้อง ให้น้องกินกัน แซ่บ ขมลำจักหน่อยครับ ผมสิมักขมอำลำจักหน่อย มักไม่ขมนิดนึงพี่น้อง ไม่ต้องแซ่บ แจ่วใส่เข้าไป ผักเข้ากับเนี่ย ผักกาด อ๋อ แซ่บ พวกเราบ่ได้กินโดนพี่น้อง บ่ได้กินโดน ใส่หัวหอยพร้อมได้พี่น้อง หัวหอยก็มี มาพี่น้องมา นี่ครับ ขมลำมา แจ่ว ผักกาดยังไม่ผักกาดยังหล่นนี่ ผมก็บ่จักคือกัน คือเป็นสลัดพี่น้อง คือเป็นสลัด เออ กินน้ำ บ่าย แก่ๆพี่น้อง กินของง่ายเนี่ยมันเนี่ย <laughs> ของง่ายอยู่แต่ว่าตอนบ่ายแก่ๆพี่น้อง มาพี่น้องมาคำใหญ่ๆบุกแจ่วเนี่ยก่อน ครับผมพี่น้อง ครับ พี่น้องมา หอนๆเลยพี่น้องหอนๆ ไม่เสียงงัวเสียงควายไหมพี่น้องเลี้ยงงัวหลายแล้วเนี่ย ครับผมพยายามดูหงอยู่หน้ามีเสียงงัวครับ โอ้ย หลายรสชาติ ครับบางคนเพิ่นอาจจะบ่มักขมแต่ว่าผม เนี่ยให้มันออกขมจักน้อยนึงพี่น้อง ออกขมนิดนึงครับยังสิแซ่บมันคือแกงขี้เหล็กครับ แจ่วก็แซ่บพี่น้อง แจ่วบักกอก โอ้ยหอนๆพี่น้อง ช่วง หอนๆ ยังไม่ แกงอะไรไม่นี่พี่น้องแกงอะไรไม่ก็เอามาเลยพี่น้องแกงผมแกงอะไรไม่เลย นะครับพี่น้อง ใส่เจียวเข้าไป หัวหอย ไม่หัวหอยพี่น้อง ปอกไปยังไงมันคือจะเหินหอยหน่อย ยำหมูหอยยำป๊ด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 นะครับพี่น้องก็มาซึก ผมบอกให้จูบบันเฮานะพี่น้อง บอกให้จูบบันเฮา ปวดพี่น้อง เจียวประกอบ น้ำตาอะไรพี่น้องเจ็บตาครับ จับไปยังหรอกนะครับ เจ็บตา ตาจิบบ่มยังไงพี่น้อง เขาเป็นยังครับเมื่อเช้าเนี่ย ไปเกี่ยวหญ้าเห็นว่าเมื่อเช้าจักเป็นยังเป็นที่เครื่องตา ก็ขยี้มันก็บวมขึ้นจังซี่นะครับพี่น้องสิไปหาหมอมาจักคงแล้ว บ่เป็นอุปสรรคในการกินพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมา บ่เป็นอุปสรรคในการกินครับ ไม่คืออุปสรรคในการกิน กินไหนคือเก่า แซ่บ ไม่ได้กินโดนพี่น้องไม่ได้กินโดน โอ้ เราบอกไผได้พี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮา โอ้ซ้ำสิได้กิน เพิ่มข้อง่ายดิพี่น้องแกงเขียดนี่ซ้ำสิได้กินมันเป็นข้อง่ายเด้ ต้องไปเก็บต้องเอามาต้มก่อนสองน้ำสามน้ำให้มันจืดนะครับผู้ใดเพิ่นบ่มักขมมันก็ต้มหลายน้ำ นะครับ ผู้ใดมักขมก็บ่ต้มหลายน้ำนะครับ ซ้ำสิไปหา จะนั่งนะครับซ้ำสิมาแกงอีกพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิเอาหนังใส่อีกครับ บรรยากาศ ยำหนังปุ๊บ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 เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน เสียกับข้าวฮ้อนกับแจ่วบัดนี้ ถือกันมายัง ออกมา บักกาก น้ำตาไหลไปเนาะ โอ้ยเดี๋ยวไปหาหมอไปจักผมก็ได้ น้ำตาไหลตลอดเลย เหงื่อก็ไหลไปเนี่ย โอ้ย เจียวปลาแดกพี่น้องเอ้ย เจียวปลากวาก ตอนหนังพี่น้อง กรุบกรุบกรุบเลยครับพี่น้องตอนหนัง น้ำกรุบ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 เลย แล้วก็ออกพ้องหัวมันเนี่ยตายแล้ว เจ้าหนึ่งขายไปเลยพี่น้อง บ้านเฮา กินยังกับขาดเจียวไปเลยพี่น้อง ขอไป นะครับ บูแก้วกันอะคำยังไงดอก บูแก้วกัน จับ เครื่องมันครบพี่น้องมันได้หนัง ได้หัวหอยนะครับพี่น้องได้ผักขาใส่มันครบสูตรนะครับครบเครื่องมันก็เลยแซ่บพี่น้อง บางคนอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะว่าบ่รู้จักนะครับ มันคืออย่างนั้นนะ ประเทศเพิ่นอย่างเอื้อนต้นขี้เหล็กเนาะ ครับต้นขี้เหล็กนั่นแหละเอาใบเอายอดมันมาแกงพี่น้อง ใบอ่อนมัน โอ้วัวไป เจอลูกโดดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเหงื่อไหลน้ำผักเลยบัด โอ้เจอลูกโดดเหงื่อไหลน้ำผักเลยบัดนี้ หัวหาย เต็มเลยพี่น้อง หมาเห่างัวพี่น้องเลย หมามันอะไรวะหน่อย เอาเสียงดังแน่นอน ขออภัยพี่น้องด้วยนะครับเด้อ จับพี่น้อง จับเพื่อก่อน ครับ โอ้ย โอ้ เจอลูกโดด <laughs> สองดอก ก็พี่น้องเอ้ย เพื่ออะไรลำผากเลย เนาะ คำบ่ คำบ่ บุกแก้วก่อนพี่น้อง บุกแก้วก่อน บุกแก้วก่อน ให้ออกนะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บคือเก่านะครับ เมนูแกงขี้เหล็ก ใส่หนัง ใส่หัวหอย ใส่ผักขาพี่น้อง เป็นเมนูที่เด็ดอีกเมนูหนึ่งของอีสานบ้านเฮานะครับ ที่ทุกคนเคยกินกันมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย สมัยบรรพบุรุษครับผม อิ่มครับผมพี่น้อง ก่อนจากกันมื้อนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนะครับเด้อ ถ้าไผกดแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ผมจากพี่จากน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ